ว้าวกล่องของขวัญที่มีค่า <laughs> เบนเทนนี่เอง ใช่ไหม ของขวัญที่มีค่าที่สุด นี่ดูเล่นกล่อง นั่นไง รีวิวหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้จึงจะมารีวิว การเล่นซ่อนแอบให้ไปเป็นคนนับ ปานับดิ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
พอยัง
อย่าง
ยังไม่พอเหรอ
ให้ป๊าป๊าแบบเป็นคนนับนะครับตอนเนี้ย
ไม่นับหรอกลูก ให้น้องนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ป๊านับนี่มีคนแอบนับเบาๆ
ครับเล่นเบาๆเอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครไม่แอบโป้ง เบนเทนอยู่ไหน นี่ไงเบนเทนอยู่นี่นี่เองบายบายก่อนบายบายก่อน บายบายยัง
บายบาย
บายบายกล้องก่อนดู เด็กเล่นของเล่นอยู่ในกล่อง ของกระดาษอ่ะ
ของกระดาษ มีอันเนี้ยที่เปิดเอาไว้ที่ดูเปิดเอาไว้นะครับ เปิดสองฝั่งเลย เปิดสองฝั่งมันจะได้มีแสงเข้ามา ลองปิดดู ลองปิดดูนะครับมันจะมีแสง
ดู
ไม่ปิดแล้วมีแสงไฟนะครับ
โอ้โหพอแล้วลูกพอแล้วเนาะน้องจะนอนไปแล้วบ๊ายบายกัน
บ๊ายบา
โบกมือบ๊ายบายก่อน
ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปแล้ว
subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์ ก็กดอันนี้ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค